เมื่อเวลา สิบ ศูนย์ ศูนย์ ถึง สิบสอง ศูนย์ ศูนย์ ผลการปฏิบัติเวลา สิบ สาม ศูนย์ ได้ตรวจพบรถเป้าหมายเป็นรถปิกอัพ สีบอลทอง อีซูซุ ดีแม็กแคป ทะเบียนบใบไม้ททหาร สามสามห้าสอง สกลนคร พร้อมผู้ต้องหาสองราย หนึ่ง นายณัฐวุฒิ กวานปัชชา อายุ ยี่สิบเก้า ปี สอง นายเหรียญไทยคนข้อง อายุ ยี่สิบห้า ปี ตรวจภายในรถพบอาวุธปืนจำนวนสองกระบอก พร้อมกระสุนสิบนัด และยาบ้าจำนวนหนึ่ง กำลังฝ่ายเราปลอดภัยยุทโธปกรณ์ไม่มีชำรุดเสียหาย ชุดชปที่หนึ่งขอรับการสนับสนุนเจ้าหน้าที่และยานพาหนะเพื่อมารับตัวผู้ต้องหาวัตถุพยาน และยานพาหนะที่ใช้ในการก่อเหตุ ที่บริเวณพิกัดดังกล่าวเปลี่ยน